สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map เออเอ่ม obby creator กับคนดีวันทูเพย์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอเพื่อน โอเค โอเค อะไรอะไรเพื่อนนายบอกให้อะไร โอเค โอเค เพื่อน โอเค อ่ะ ได้แล้วนะครับ แล้วมันเล่นยังไงเพื่อน คือ how how เพื่อน คือนายบอกว่านายจะสร้าง obby ให้เราไม่ใช่เหรอ เพื่อนเราตกลงกันไว้แล้วนะ โอเคมากันนะคะท่านผู้ชม ไปกันวิธีการเริ่มนะครับ โอ้ย skill สี่เหรอ อ้าตายเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ยากสักแค่ไหนเนี่ย เพื่อน มันยากเลย มันยากมันจะยาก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 เออเออท่านผู้ชมมันยากจริงแล้วผมว่ายากจริงแล้ว ยากจริง ยากจริงท่านผู้ชม ยากจริง ไปก็ใช่ไปตายท่านผู้ชม เฮ้ยรอด้วยเวทมีไอ้จริงๆเราก็กระโดดด้วยไปเลยนะก่อนที่มันจะลงอ่ะเออจริงด้วยไปช้าๆตรงนี้อยู่ได้จ้าตายเฮ้ยเจ็บใจเพื่อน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นแบบต่อไปแล้วดิวโอ้สุดยอดฉันเล่นผ่านแล้วโอ้ยอย่างง่ายเลยคนที่วันดูเพย์เล่นง่ายง่ายเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปหานายก่อนโอเค map ที่สี่คราวนี้ยากขึ้นนะครับท่านผู้ชมคราวนี้ยากขึ้นคราวนี้ยากขึ้นไหมไม่ยากเลยไม่ยากไม่ยากเอ้ยตายไหนบอกไม่ยากไงยากเย็นจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยเดี๋ยวจะตายท่านผู้ชมเฮ้ยคนที่วันดูเพย์เดี๋ยวถามคนที่วันดูเพย์กันนะรอเดี๋ยวถามวันดีวันดูเพย์นะครับว่าอยู่ไหน We are you เออตายไหนเนี่ยจึ๊บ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 เนี่ยฮึบเยี่ยมมาอยู่แล้วสวัสดีเพื่อนเอ็นนายจะเล่นอะไรกันต่อเหรอโอ้ยแสงอย่างจ้าเลยเพื่อนในในทำอะไรเนี่ยแสงมันจ้าจ้ารู้ไหมเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะสร้างแบบที่ห้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปเล่น map skill หนึ่งต่อนะคะเฮ้ย skill หนึ่งต่อนะครับเออผมพูดผิดนะผมพูดผิดอ่ะเออนิสัยของผมมันติดอ่ะท่านผู้ชมนิสัยของผมเป็นงี้แหละผมชอบพูดผิดอ่ะท่านผู้ชมเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเจ็บใจแล้วเจ็บ ทุกคนก็เลยเห็นผมเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยคนที่วัตถุเพนายจะน่าจะพูดคำว่าหล่อนในคอมเมนต์เรานะ แม่ ยุบง่ายง่ายไอ้พูดอย่างนี้ใช่ไหมเออดีแล้วไอ้ดังไอ้คนดี มันดูเบไอ้ดังไอ้หัวน้ำเงิน เล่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  ดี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  ตายเฮ้ยบีสองมัน skill สองนี่มันยากยากคนที่วัตถุเพนะ เฮ้ยใช่ไหมคนที่วัตถุเพใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมตาย ท่านผู้ชมผมตายแล้วผมตายผมตายด้วยความน่าสงสาร ตายด้วยความน่าสงสารนี่แหละนี่ผมตายด้วยความน่าสงสารแล้วก็ความหลดร้าว ที่ ได้ทำเฮ้ยเกือบตายเกือบตายชิบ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 อ้าวตาย ตาย อารมณ์อารมณ์มีอารมณ์มีอารมณ์ ได้ไหมมันกดจิบล็อกไม่ได้เฮ้ยท่านผู้ชมยอดประหลัดแมวเออตาย ตายคราวนี้ท่านผู้ชม reset และ reset reset นี่แล้ว reset ถ้ามันว้าไปอยู่ เฮ้ย ให้ทำยังไงเนี่ยจะให้ทำยังไงคนดี คนดีหมานถูเพฉันเผลอมาโอเคก็คือเราต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมโอเคทำแบบนี้ทำแบบนี้ดีสุดท่านผู้ชมข้างบนไม่มีอะไรใช่ไหม ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี เออตกทีเดียวตายเฮ้ยเจ็บอ่ะเพื่อนคือฉันต้องอยู่ตรงนี้ตลอดกาลเลยใช่ไหม เพื่อนเพื่อนคนที่วัตถุเพฉันไม่ได้เล่นกับนายแล้วเพื่อนคือฉันไม่ได้เล่นกับนายแน่นอนเลย เออเออเอาเอาหล่นอีกหล่นอีกเล่นทางคอมยากยากท่านผู้ชม เออเอาตายตายทุกครั้ง ตายทุกครั้ง ตายทุกครั้ง teleport อ๋อ teleport ตรงนี้เหรอ yes teleport teleport แค่เนี้ย ไม่นานท่านผู้ชมอะไรเนี่ย เฮ้ยมา stage ห้าใช่ไหม stage ห้าใช่ไหม ห้าเป็นไง stage ห้า ไม่ใช่ตรงนี้วะเอ้ยไงอะ หรือว่า stage ห้า easy เลย ไม่ easy เพื่อนนายอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออเอาตายตายตายสิบห้ารอบเลยครับผู้ชม ผมตายสิบห้ารอบ เจ็บ สามมาลองดูกันสามนะครับสองผมว่าสองยากสุดนะท่านผู้ชมว่าสองยากสุด เออไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วอันนี้ นายนายฉลาดมากเพื่อนคนดีวัตถุเพ เพื่อนคนดีวัตถุเพนายฉลาด ฉันรับรองให้ว่าคุณไลค์ให้เลยเอ้ย โอเคท่านผู้ชม เฮ้ยได้ไปได้เลยเหรอ reset obby เอาไปตรงไหนน่าจะไปห้านะ นั่นเนี่ยบอกแล้วห้าอะตาย เฮ้ยมันให้ obby กระโดดเหรอ เฮ้ยทำไมนายยืนได้แบบ นายใช้อะไร เออยืน อ้าว ฉันจะต้องนายอยู่แบบนี้นานๆเลย อันนี้ง่ายสุดนะครับท่านผู้ชม เออรู้สึกมันจะเรียงอะไรหลอนๆขึ้นมาแล้ว ตาย เฮ้ยท่านผู้ชม เออฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะเพื่อน edit นะโหมด edit มากตาย เออท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ช่อง Bananaanddino ครับ Bananaanddino ด้วยนะครับ บาย ตายทุกรอบเลยเห็นไหม